เราก็เอาความสุขชนิดเหล่านี้มาหล่อเลี้ยงจิตใจ และคนก็จะได้ คนอื่นหรือผู้ที่อยู่ข้างเคียงทัศนะเหล่านี้ก็จะขยายกว้างไปสู่บุคคลอื่นที่อยากกระทำในสิ่งที่ดีงามอยากเสียสละด้วยเช่นเดียวกัน มันเป็นแนวโน้มเป็น แรงบันดาลใจให้ผู้อื่นอยากจะบำเพ็ญความดีอย่างที่เราทำด้วยเช่นเดียวกัน เป็นกำลังใจต่อกันและกันเป็นแนวทางที่ทิ้งไว้ให้อนุชนรุ่นหลังมีแรงบันดาลใจในการทำความดี เห็นไหมทิ้งวิบากฝ่ายดีฝ่ายเย็นฝ่ายสงบไว้ในโลก พระพุทธเจ้าของเราเมื่อ มาสู่โลกนี้เมื่อตรัสรู้ก็เกื้อกูลเสียสละแก่บุคคลทั้งหลายแก่ทุกชีวิตเพื่อให้พ้นจากทุกข์ผู้อื่นได้ออกจากทุกข์ ช่วยเหลือชี้ทางประเสริฐ ส่วนความรู้ความสามารถที่จะค้นคว้าในเรื่องวิชาการทางโลกนั้นก็ยังค้นอยู่ศึกษาอยู่ พระพุทธเจ้าไม่เคยปฏิเสธในเรื่องความรู้ทางโลกพระเจ้าไม่เคยปฏิเสธวัตถุพระพุทธเจ้าไม่เคยปฏิเสธเรื่องปัญหาความทุกข์ต่างๆ พระเจ้าไม่เคยปฏิเสธแต่พระองค์ทรงสอนให้เรารู้ยิ่งเห็นจริงในโลก ไม่เคยสอนให้เราหนีโลก ไม่เคยสอนให้เราหนีทุกข์ไม่เคยสอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เรารู้ยิ่งเห็นจริงเพื่อปรับชีวิตปรับตัวเองและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรานี้ให้ดีให้ถูกต้องที่สุด หรือเรียกว่า ดำเนินชีวิตให้เกิดความสันติสุขให้มากที่สุดทำอย่างไร แล้วไม่ต้องไปหนีทุกข์ และไม่ต้องไปหนีวัตถุแต่ใช้วัตถุให้ถูกต้องใช้อย่างพอดี ในวัตถุอะไรก็ตามให้เราใช้อย่างพอดีอย่าให้เกินส่วน เราก็ยังพัฒนาพุทธศาสนา ไม่ใช่สุดโต่งทางด้านจิตนิยม The right way in Buddhism is not extreme way, is not extreme side, and is not materialism, and is not spiritualism. It must be twined, the both thing, and be balanced. We still develop the both thing for mind and for material or knowledge or any subjects, but it must have Dhamma on the time. We can use that knowledge to be right way if we have Dhamma. We will try to cut our selfish out and try to let it go and try to develop our loving kindness.
From selfish or selfish giant in this world make problem in the world. Greed, anger, delusion come more and more because we have selfish, we have ego, and it's come from ignorance. And if we know the noble truth of nature well, we know the secret of nature well, we know the right reasons of life, of anything well, we will know what we should do in the best. And we have encouragement to do to help others with pure loving kindness. We will be happy with right way. We will be happy with cultivations, with loving kindness and right knowledge. But we should develop ourselves in the right way, should often contemplate again and again, more and more, until it become be better, until it become be perfect. But it's not so easy to do that. You must take time to learn to do, to develop. ขอให้เราพยายามฝึกนะพยายาม แล้วเราจะค่อยๆเลื่อนระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น แล้วเราจะมีกำลังใจอย่างมหาศาลในการช่วยเหลือผู้อื่น เวลาจิตใจเราดี เราจะเห็นได้ชัดว่าหน้าตาผ่องใส โดยเฉพาะหัวสมองของเราปลอดโปร่ง หน้าตาผ่องใส และมั่นใจตัวเองและมีความสุขจากการช่วยเหลือ Been happy with helping other. We enjoy with our job, with our helpings, with helping other. And we have energy to do anything very well. We still have right duty, right responsibility in human being life to help to take care other with pure loving kindness. This world will be peace and much more happiness.
Is all still have purpose. I pray for that. I like all of people in this world become the same family, Dhamma family. We all share birth, old death, sickness, and death. We all want to free from all suffering. We all uh, don't want suffering. Uh, We all want to find peace and real happiness. If we keep the right way and try to develop our loving kindness and right knowledge and try to train ourselves in the right way, first we can help others more. ก็ให้เราพยายาม แล้วมันจะเป็นผลโยงไปทั้งหมดเลย จากการกระทำของเราที่ดีที่งามที่ถูกต้อง ก็เห็นชัดว่าศีลย่อมมีอยู่ในที่นั้น การที่เราไม่เบียดเบียนผู้อื่น และมีเมตตาก็เป็นธรรมะที่พร้อมอยู่ในตัว และพยายามละจากเครื่องข้องสิ่งต่างๆในสิ่งที่ตนเองติดข้องอยู่ หัดบังคับใจตนเองยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นโดยลำดับ ตั้งแต่สิ่งง่ายๆ พยายามละสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลาย We try to stop the bad things in our life. For example, temptation, if anything, something we still have, we will stop it. We make our intention to stop any kind of temptation and try to observe five precepts. Make our intention to observe precept. It means we have intention to stop to harm others from present now. And try to help others, try to develop our loving kindness more and more. And try to know how to let go. And try to stop luxury thing. This thing is makes problem in this world too.
And my slogan, I often say, one who have good practice must have must have not too much eating, not too much sleeping, not too much talking, not much eat, not much sleep, not much talk, and try to develop our goodness more. Try to train ourselves more. เราพยายามฝึก พยายามกินน้อย นอนน้อย พูดน้อย มีความเพียรให้มากๆ เสียสละให้มากๆ และโลกนี้ก็จะร่มเย็น และพยายามรู้จักการปล่อยวางนะ เอาละก็จะยาวนะ เดี๋ยวท่านมณะแปล Like to summarize all of my talking for tonight. Please continue to listen again. ก็จะถือโอกาสสรุปจากที่ปรารภไว้ ที่จริงก็ยังอีกเยอะถ้าจะพูด In fact, there are still have a lot uh, from this Dhamma in this story, but it's too long time for you. Uh, maybe next time mm, you all can listen again. And for tonight, I like to summarize and stop. <clears throat> From my talking and just to summarize for a while. <clears throat> เราคงเข้าใจ ในเรื่องที่พูดพูดมาทั้งหมด ขอให้ จับเอาความหมาย และใจความเหล่านั้น ซึ่งก็พอจะสรุปลง ในความหมายสั้นๆว่า เราจง ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรสิ่งใดเข้ามา ขอให้ เผชิญต่อสู้ และรักษา เป้าหมายทั้งแนวทางของเรา ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าได้ท้อถอย ทั้งแนวทางและเป้าหมายนั้น ต้องเป็นไปเพื่อความสันติสุข ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ไม่ทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่น และมีสติรู้อยู่อย่างสุขุมเสมอทุกการกระทำพูดคิด เมื่อเรากำหนดเป้าหมาย และเห็นแนวทางแล้วก็เริ่มให้รู้ชัดอยู่ในปัจจุบัน รักษาปัจจุบันขณะ ว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่จุดไหนของการเดินทาง เราทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคสิ่งใดจะเป็นบุคคลเหตุการณ์ใดๆเป็นธรรมดาที่ย่อมมีความแตกต่าง เราจะต้องเห็นต้องเจอ ในสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตของเรา เราจะต้องได้ยินเสียงทั้งที่ดีและไม่ดีพบทั้งกิริยาที่หยาบและประณีต สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เข้ามา ก็ถือเป็นการเรียนรู้ทั้งสิ้น ไม่หลงไหลในสิ่งที่น่าจะเพลินหลง ไม่หลงไหลดีใจกับสิ่งต่างๆที่น่าจะเพลินหลง แม้สุขก็อย่าดีใจเกินไป แม้ทุกข์ก็อย่าเสียใจหรือสิ่งใดที่มันไม่ดี ก็อย่าผลักต้านจนเกินไปให้พยายามเฝ้าดู และปรับปรุงแก้ไขทำความเข้าใจในสิ่งนั้นว่าอะไรเป็นอะไร และ ทำความข้ามพ้นให้ได้ โดยการรักษาสิ่งที่ดีงามไว้ตลอด ถ้าที่เราทำได้ เรียกว่าสุขก็ไม่หลงไหล ทุกข์ก็ไม่เสียใจไม่ผลักต้านรักษาจิตเป็นปัจจุบัน สมดังบาลีว่า กำหนดรู้ทั้งโสมนัสและโทมนัสที่เกิดขึ้น ด้วยมีสติเป็นกลางรู้อยู่เสมอและรักษาจิตไว้ดีทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้อง เรียกว่ารักษาจิตให้ดีทำหน้าที่ถูกต้อง เจริญกิจทั้งปวงอย่าให้พร่อง ความทุกโศกเศร้าหมองจะหมดไป คือให้รู้ว่าเราทำอะไร นะ อะไรทำอะไร ก็ให้ใจเรารู้ คอยสอบดูถามใจอยู่ทุกเมื่อ ให้รู้ชัดแจ้งชัดนะ โดยไม่สับสนไม่คลุมเครือสิ่งที่เราทำนะ มั่นใจว่ามันดีจริง ประเสริฐจริงถูกต้องจริง และไม่เกิดทุกข์เดือดร้อนจริงๆ สิ่งนั้นแหละเราก็ทำไป ท้ายที่สุดก็สรุปว่าจะทำอะไรก็ตาม ได้มีเป็นอะไรก็ตาม มีเป้าหมาย ที่แตกต่างกันก็ตาม แต่มีจุดรวมอยู่ที่ว่า ไม่ก่อทุกข์โทษแก่ตนเองและผู้อื่น เพื่อความสันติสุข แก่ชีวิตอื่นด้วย และ แสดงว่าไม่เบียดเบียนนั่นเอง มีศีล ได้มีเป็นอะไรก็ไม่ผิดศีล หมายถึงว่าไม่ล่วงทุจริตผิดบาป ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และที่ได้มีเป็นเราก็พยายามแบ่งปันเมตตาหัดเสียสละ I can summarize all of talking. Just only three sentence. No harm other. We try to stop to harm other with our intention and try to help, try to give, uh, try to know how to give thing, uh, try to know how to give and to help other with, with pure loving kindness. พยายาม try to develop our loving kindness and have sacrifice. Try to help other with self-sacrifice and know how to let go and try to let go until we can free our mind and we will find peace and real happiness. This world will be peace and happy too. ขอให้เราพยายาม ละบาปทั้งปวง เจริญเมตตาให้ถึงพร้อม ช่วยเหลือผู้อื่น และรู้จักการปล่อยวาง หัดชนะใจตนเอง บังคับใจตนเอง แม้ไม่ทั้งหมด หัดทีละอย่าง ทีละอย่าง ทีละน้อยๆ เช่นกินมาก นอนมาก พูดมาก ฟุ่มเฟือยมาก ก็ตัดมันเสีย บางอย่างก็ต้องใช้กำลังใจเอาความเด็ดขาด ถ้าเราเด็ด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 มันขาดเองนี่เราไปมัวอ้อยอิงอยู่กับกิเลสเนี่ย เราส่วนใหญ่ก็เอออหอหมก นะไม่เป็นไรหรอก ไว้ค่อยละทีหลังก็ได้ อันนี้ยังถูกกิเลสอยู่เอาไว้สักหน่อยกัน บางทีเราก็พิจารณามันก็ไม่มีอะไรจริงๆมันน่าเบื่อเรื่องเหล่านั้นซ้ำๆซากๆมันไม่มีสาระอะไร มันก็เบื่ออยู่นะพอเราเห็นบางทีเห็นโทษมัน ถึงจุดมันก็เบื่อแต่มันมาอีกแล้วความอยากมันเบื่อเบื่ออยากอยาก นะเราก็พยายาม หัดชนะใจตนเองให้ยิ่งขึ้น อย่าไปคบกับมันกิเลสนะ ให้คบกับวิชา คบกับธรรมะศึกษาธรรมะให้มากๆเอาแต่สำหรับวันนี้คืนนี้ อาตมาก็มีความปลาบปลื้มชื่นใจเห็นนักศึกษา ทั้งหลายรวมทั้งอาตมาก็เป็นนักศึกษาด้วย อาตมาเป็นนักศึกษาอยู่ตลอดเป็นนักเรียนอยู่ตลอดเลย เรียนเรียนยังไม่จบอ่ะ สิ้นลมเลยถึงจบ นะ ในโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ในมหาลัยที่กว้างใหญ่มหาลัยโลกมหาวิทยาลัยชีวิต In University of Life <laughs> Life Uni- Life's University we can learn anything, many things <laughs> and try to keep the right way. <laughs> Don't forget this thing. คอยเราพยายาม If we have right effort and patience enough, we will succeed in our life. ก็ท้ายที่สุดจึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอให้เราทั้งหลายมีกำลังใจในการเจริญคุณธรรมความดีจงยิ่งยิ่งขึ้นไป และ ให้ได้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจที่ปรารถนานั้นโดยชอบโดยธรรมทุกประการ ทั้ง ให้ได้เจริญพร้อมด้วยสิริอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ พร้อมทั้งธนสารสมบัติ จงไพบูลย์ ทุกประการทุกท่านทุกคน ด้วยอำนาจคุณพระและกุศลเป็นที่ยิ่ง ด้วยเทอญ และก็ขอให้เราได้ความรู้นั้น ความสามารถที่ศึกษานั้นเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มวลชนหรือมนุษยชาติทั้งหลาย Finally, I like to refer to the Buddha and Dhamma, Sangha, and all of my master, and all of your good intention, your wholesomeness, your goodness, bless you and protect you. May you all be well and happy, and have encouragement to do in goodness, to keep the right way, and try and have encouragement to develop your right knowledge, your loving kindness more and more. And may you all have encouragement to help others with pure loving kindness. And may you all progress in your life, in your practice, and succeed in your wish, achieve your goal, and free from all suffering.
สาธุ สา
Sadhu. Clear idea. Uh, now, still have uh, fifteen minutes, uh, fifteen minutes to ten. If some of you like to ask question, you can. Uh, any question. You can show your hand. Uh? Show me your hand. Some, anybody, some would like to ask question. Or you all know everything already?
คนนั้นยกมือครับ
Many of the people are interested in your life story. Could you tell us a little bit about your life?
Life story ครับพระอาจารย์ life story.
ชี ชีวประวัติ
Uh, uh,
มีความสนใจ
He say many people are interested to know พระอาจารย์ life story.
uh. <laughs> You can ask question. Uh, he, he can uh, tell you a bit if you like to listen. Okay? Yeah. Nimon. Venerable Mahinda will tell you a little bit.
พระอาจารย์จะเอาเท่าไหร่
How many of you would like to know พระอาจารย์ life story? Uh, normally, พระอาจารย์ don't uh, tell his story because as he lives, that is his story, <laughs> you know. And uh, but From time to time.